ส่วนการทำตนให้มีกำลังนั้นบาลีว่า การทำตนให้มีกำลัง ฟังให้ดีนะคำว่าตนนะ คำว่าการทำตนให้มีกำลังนั้นบาลีว่ากายธรรมะ
อืม
เมื่อกี้นี่บอกว่าสรีระธรรมะนะ
ครับ
อันนี้กายธรรมะหรือกายพละ นะนี่คือทำตนให้มีกำลังแต่กายกรรมนี้พิเศษวิเศษกว่านั้น นะ เพราะ ชาวพุทธทุกวันนี้มิจฉาทิฏฐิในคำว่ากาย นี่มิจฉาทิฏฐิไปจริงๆเสื่อมกันไปหนักมาก จึงเข้าใจความหมายคำว่ากายผิด สาระสัจจะไปจนเละเทะเลอะเทอะ เช่นแม้แต่คำว่ากาย ก็มิจฉาทิฏฐิกันไปสนิทสนมแล้ว นะ คำว่ากายในภาษาไทย นะเข้าใจกันสนิทสนมแล้วว่าเข้าใจว่ากายมีแค่สรีระ มีเฉพาะร่างภายนอก นะ ซึ่งภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า body นี่ธรรมดา นะ สรีระข้างนอก หรือคำว่าบุญยิ่งสับสนไปเข้าใจว่าเป็นแค่กุศลกันจริงๆจังๆกันไปหมด หรือคำอื่นๆฌานก็ดี สมาธิก็ดีสมาบัติก็ตาม สัมผัสวิโมกข์8ด้วยกายก็ดี มันไม่ใช่ปัญญาที่สัมมาทิฏฐิ นะตอนนี้คนไทยนี่ยากที่จะสัมมาทิฏฐิ ในคำว่าฌานในคำว่าสมาธิในคำว่าสมาบัติในคำว่าสัมผัสวิโมกข์8ด้วยกายอะไร นะ มันไม่ใช่ปัญญาที่สัมมาทิฏฐิ นะไม่ใช่ความรู้ที่เป็นเรียกว่าปัญญาตามของพุทธเจ้า เข้าใจผิด นะแตกต่างกันเห็นตรงกันข้าม หันหลังให้กันแล้ว เห็นตรงข้ามหันหลังให้กันเลย นะ เห็นตรงข้ามหันหลังให้กัน ต่างคนต่างเดินของตนไปหันหลังให้กันแล้วก็ต่างโดนคนต่างเดินไปเลย ตามความเชื่อถือของตนของตน มันก็เลยเดินห่างไปไกลออกไปเรื่อย นั่นคือต่างคนต่างสื่อกัน ต่างก็กำหนดรู้กันไปคนละทิศ คนละทางคนละอย่างคนละความถูกต้องกันแล้ว เพราะมีกายต่างกันสัญญาต่างกัน ไปสารพัด ที่กายต่างกันสัญญาต่างกันไปสารพัด ตั้งแต่ข้อหนึ่งของวิญญาณฐิติเจ็ด กายต่างกันสัญญาต่างกัน มันก็ไปกันคนละ มันตรงข้ามพลังกันเลยไป เสร็จแล้วก็ กายก็โคกต่างคนต่างเยอะเยอะแยะต่างคนต่างต่างแตกต่างกันไปเยอะสัญญากันต่างคนต่างเยอะแยะแตกต่างกันไปเยอะแยะโอ้ นะ เพราะมีกายต่างกัน สัญญาต่างกันคือการเข้าใจองค์ประชุมกายคือองค์ประชุม ประชุมนะ และก็กำหนดองค์ประชุมเนี่ย สัญญา
ครับ
กำหนดไปต่างกัน กำหนดกายคำว่าองค์ประชุมและก็ประชุมกันไป ไม่รู้กี่อย่าง ความคิดในจิตของตนเองกับกาย ถ้ากายเป็นรูปสัญญาก็เป็นนาม กำหนด รูปก็ไปต่างกัน นามก็ไปต่างกันต่างกันแหลก แหลกหมดเลย เพราะมีกายต่างกันสัญญาต่างกันไปสารพัด ดังนั้นอวิชชาสวะ อวิชชาสวะแปด จึงมิจฉาทิฏฐิกันสมบูรณ์แบบ มันไม่น่าจะยิ้มออก <laughs> อาตมาก็เลยต้องยิ้ม มัน มิจฉาทิฏฐิเป็นสมบูรณ์แบบ เริ่มตั้งแต่อวิชชาสวะสี่ข้อต้น ได้แก่ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้สมุทัยไม่รู้นิโรธไม่รู้มรรค มันก็ยัง อวิชชามันยังมีอวิชชา เพราะงั้นจึง <laughs> ไม่หมดสิ้นอาสวะกันได้สักที พอเริ่มต้นสี่ข้อต้นมันก็ไม่เข้าสมาธิ เรียนกันนะ อริยสัจสี่เรียนกันใน วงการเรียนกันหมด แต่มันกำหนดหมายกันคนละอย่างสัญญาคนละอย่าง กายก็คนละอย่าง มันไม่เข้าท่าไงมันแตกต่างกันเละเทะไปหมดมันไม่สมาธิิตั้งแต่สมาธิิข้อต้นมันไม่สมาธิิมันมิจฉาทิฏฐิข้อต้นในวิญญาณฐิติเจ็ด น่าสงสารมากเลยเพราะงั้นไม่ต้องไปพูดถึงข้อสองข้อสามข้อสี่ ในวิญญาณฐิติ เจ็ดข้อ ยกตัวอย่างเช่นข้อสอง แวะนิดหนึ่งวิญญาณฐิติเจ็ดที่จริงที่นี่ยังไม่ได้อธิบายวิญญาณฐิติเจ็ด
กาย ข้อ2
วิญญาณฐิติเจ็ดข้อสอง กายต่างกัน สัญญาอย่างเดียวกัน เช่น ปฐมฌาน คือไม่มีนิวรณ์ห้า
สัญญาตรงกัน
ต่างกัน
เขากำหนด
สัญญาต่างกัน
นิวรณ์
สัญญาอย่างเดียวกัน
ครับครับ
กายต่างกัน กายต่างกันสัญญาอย่างเดียวสัญญาอะไรสัญญาว่าไม่มีนิวรณ์ห้า กำหนดหมายกันว่าไม่มีนิวรณ์ห้าทำให้ไม่มีนิวรณ์เขาก็ทำได้
ตรงกัน
แต่เขามิจฉาทิฏฐิ เขาหลับตาปฏิบัติไม่ให้มีนิวรณ์ห้าเป็นต้น หรือจะทำด้วยวิธีลืมตา แบบสมถะลืมตาก็ตาม เขาก็ไม่มีนิวรณ์ห้า ได้ แต่กายมันต่างกัน องค์ประชุมของรูปของนามขององค์ประกอบต่างๆอะไรอะไรทั้งข้างนอกข้างในนี่ต่างกันเขาได้แต่ข้างใน เขาทำได้แต่ข้างในจิตไม่มีนิวรณ์ห้า แต่ข้างนอกนี่เขา ไม่ได้
เขาก็ถือว่าเขาสำเร็จของเขานะครับพระท่าน
สำเร็จอะไรนั่งหลับตานึกว่าตัวเองบรรลุอรหันต์เลยไม่มีนิวรณ์ไม่มีอะไร แต่ลืมตาออกมาเบะเลย กิเลสกามคุณห้ากิเลสอะไรอะไรต่างๆนานาไม่รู้เรื่องเลย
เคยมีครั้งหนึ่งอ่ะเคยมีคนมาต่อรองว่าจะไปตำหนิทำไมในเมื่อหลับตาก็ได้ผลเหมือนกันพวกคุณลืมตาก็ได้ผลเหมือนกันทำไมต้องมาว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ามันผลเหมือนกันยังไงผลไม่เหมือนกัน
<laughs> ผลคือ เอานิวรณ์ ลืมจากนิวรณ์ได้เขาอ้างว่า
เอาตัวนิวรณ์ห้าก็มันต่างกันอยู่แล้วไง
ก็
ก็เอาให้หมดที่ของพระเจ้าบอกว่ากายต่างกันสัญญาอย่างเดียวกัน
ครับ
อย่างเดียวก็ไม่มีนิวรณ์ห้าบอกว่าเดียวอย่างเดียวกันนิวรณ์ห้าแต่กายมันต่างกันนะมันสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิอยู่แล้วมันจะไปไอ้นั่นยังไง
ก็ ครับ
มันหลอกอยู่อะนะอย่างนี้เป็นต้น